สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องหอมหล้านะคะ วันนี้จะไปกองข้าวกันค่ะ ทางโน้นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ กองข้าวค่ะ ทางนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยวจะไปช่วยพ่อกองข้าวกันนะคะ กองข้าวกันนะคะ เดี๋ยวไปนากันค่ะ กำลังจะไป
โอ้ กำโห เขานี่หยาบนะ มันจีปล่อยแห้ง แห้ง แห้ง มันจี
สลัดสลัด พี่สะใภ้ พี่สะใภ้กับพี่ชายแล้วก็น้าชาย ของเขาค่ะ
ไปป่าสมาธิด้วยหนาก็ดู แต่กำกันลูกก็
โอเตอยังเอามาเนาะ
สวยนะลูกอะ
ใช่ ผู้ลังอยากไปเมื่อ
นางเอาใส่ซ่าเลยเหรอ
เสียวนะ ผู้ลังนี่เชียว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวจะจอดไว้ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ถึงแล้ว ไปนากันเด้อ ตั้งนี้แต่มีปูน้ำนะโอ้ยเอาเลย
โอ้ ตัวน้อยเนี่ย น้อย
มีสองสามตัวก็เนี่ย นู่นนั่นก็มี อาลู มีน้ำน้ำ
ตัวน้อย
ฮะ
กูว่านับไปเขาเก่าเลยตัวใหญ่ตัวลงเนี่ย กินมันนี่เหมือนกับปูทะเลอ่ะ
ปูค่ะ อ๋อ
เมืองไอ้ใจว่าเมื่อนี่ว่ะเมื่อไปเสียงในป่าที่เมื่อนี่เลยห้องพี่หนุ่มแก้วนี่
อ๋อ เลยใจมือกะ
ไอ้ก็มีมาหันเนี่ยเขาว่าปูตัวใหญ่ๆนี่กินเต้นนั่นนะเก็บเอาติ้งนี่ไป ตา ไปมาฟุ้งสิง หนึ่งไอ้ตามที่เจอสามโลเลยอย่างเขาเนี่ยอ้าว หวานก็พัดจับพัดมา เราก็ผมไม่เอาไข่เรากันไงนั่นเขาไอ้ร้องห้องนี่เขาแบบนี้มันก็ไปเต้นเต้นแบบ
กำกดถอดแคปกันเนี่ยค่ะเสียบแคปนี่ไปหน่อย
มีเป็นเจ้าหนอกของเขาเนาะที่ห้องช่วยกัน
ทีนี้หันปูโนมีนี่ทั้งตัวโนตัวน้อยกี่เนาะ
ตัวใหญ่ๆกินใหญ่ๆเรา
ตัวน้อย เอาไปดองเลยเนี่ย
เฮ็ดส้มตำ
โนตัวน้อยมีน้ำน้ำอันทีเนี้ย
ตัวน้อยนี่เฮ็ดดองไว้เนาะ
เหมือน นี่ปูปู
เก็บปูไว้ดองไว้ว่าเดี๋ยวเย้าเขาอีกการส้มตำ
เซ่
มันจะตายยัง
ว่าเดี๋ยวถงไม้เต้นๆเนี่ยลืมเอามา
ก็ถุงยังไม่
ถงอันใหญ่อีนามาใส่ปูน่ะ โอ้มือยำใส่เต้จ้ะ ก็กำลังเริ่ม ลงทำนาแล้วนะคะ
จ้องกระถ่ายฟุ้งถ่ายฟุ้งอันนี้ ตับโอน
<laughs> ภูเขา
เข้าไปแล้วนะ
เอาขึ้นกันหรือเปล่า
แว่นนี้กันโควิดก็ได้ กันแดดก็ได้ กันฝุ่นก็ได้
อันนั้นว่าไหนอันน้อยอันใหญ่นะ
ปรุงนำมาเนี่ย ไว้ในห่มนิดเดียว
ไว้ใต้
อาลูสูงเต้สูงหว่าตัวเนี่ย
คุณกวางผมจะจันไหนเที่ยวหรือมา
น้ำแห้งแล้ว จองก็
มันมาล้างกับเตี้ยแล้วเนี่ย
ลุงบัวมา แม่ 50 หนึ่งอะ ฉันเลยเหตุการณ์แม่กันนะ ค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ก็ที่เกี่ยวเมื่อวันก่อนนะคะ เกี่ยวเมื่อวันก่อน ก็ไว้วันหนึ่ง ไว้คืนหนึ่ง เพราะว่าให้มันแห้งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
มันเป็นนักถ่ายกันนี่ มันจะมานักมานั่น นักกีฬา นักอันนั้น
นักกีฬา
นักท่องเที่ยว อันถ่ายอันนั้นก็นี่
เอาไปจุ่มมาจุ่มจะถ่าย จุ่มมาอยู่ที่นานะ
เฮ้ย เป็นกูให้ตายเป็นจุ่มอยู่สู้ที่นายวะ
คนเมืองยองมาเขียมมันเป็นลัน ปากนี่มันเป็นลัน
เอ๊ะ มาลกกาเว้ย
มือจะสั่นหน่อยนะคะ
นี่เหรอ นี่เขาอะ
ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ
เนี่ย
พายุเข้าซ้ำบาป
อย่างติดจ้วงนี่เนี่ย
ทำไม
เออ มัน
เอาทอด เอาทอด อ้าย เหนื่อย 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 ထႅင်ႈလၢႆလွၵ်းၵႄႈၼႆႉ ၶွင်ႁဝ်းဢႃႈ ႁႃႈလွၵ်းဢႃႈ။
လႅတ်ႇပႆလႃႇၵေႃႈ
ႁူၵ်းလွၵ်းဢႃႈ။
ဢူဝ်ႈ เย็นๆ สบาย เย็นๆ สบาย อ่ะ ไปลา
ผักกินข้าวซอย ข้าวซอย ยำข้าวซอย
ใส่ถุงยางให้กับจอกมาเนี่ยนะ โอโป้มันนั่นนะ เนาะ อยู่เป็นโอโป้มันนั่นนะนี่กะ
ไอ้ตัวยุ่มน้ำแล้วนะ ไอ้ตัวมันน่ะ มันเห็นยากอ่ะ
ขายตรงเด็ดวะเลยเนาะ
นี่เดียว
นาว
แค่มั้ง แค่มั้ง กับยามันน่ะ
อ่ะ นี่ก็พักกินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว
เขามีหลายโลก็ต้องเหนียว
มาเลย ปี้นาง ปี้นางมี ไว้ 500 อุ้มมีอยู่กะน้อย ไว้ 500 อุ้มมีตัวอยู่เยอะในกระเป๋าเนี่ย ตัว ในกระเป๋าอัน 10 อ่ะ ตัว จะเสร็จแล้วนะคะ อากาศดีค่ะ